คนกินเหล้านั่นนึงก็คอสังกะสีใส่นะมันรำคาญเลยบ่กิน
สวัสดีครับผมสำรวย Channel นะครับขอสวัสดีกับ FC ครับ
แม่นะแม่ฮักเขา
เรามาพบกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับถนนคนเดินไทหล่มสวนดงตาลนะครับ เราจะมาพบปะพูดคุยกันอย่างนี้ทุกวันเสาร์นะครับ จะมีเหตุการณ์หรือมีกิจสำคัญเราก็จะรายงานรีวิวนะครับให้กับ FC ได้ทราบนะครับที่ผ่านมานะครับ ขอขอบคุณนะครับการติดตาม 1,900 คนดูนะครับ 1,900 คนดู 1,900 ครั้งนะครับในการติดตามช่องของสำรวย Channel นะครับ ก็ได้เป็นประวัตินะครับในการดูสูงสุดของเราในรอบปีนะครับ 1,900 คนดูนะครับ เพราะว่าขอขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องของเรานะครับ ก็สภาวะน้ำท่วมที่หล่มสักครับ ตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ ก็เป็นน่าดีใจนะครับที่ FC ที่ติดตามข่าวสารนะครับ คอยช่วยเหลือนะครับ
มานอนอยู่บ้าน
ทางหน่วยงานรัฐบาลแล้วก็สถานที่ในชุมชนนะครับ ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้มีการแจกข้าวอาหารและถุงยังชีพนะครับให้กับ FC นะครับตามชุมชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนในการน้ำท่วมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับกับทุกท่านนะครับ ที่ได้รับอุทกภัยครับได้ผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เราก็มานะครับพบปะพูดคุยกันเช่นเดิมนะครับวันเสาร์นะครับ ก็กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือเราจะมีการขายของนะครับที่ตลาดริมน้ำไทหล่มสวนดงตาลของเรานะครับ หรือถนนคนเดินไทหล่มสวนดงตาลนะครับ เป็นสถานที่จัดนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ เมืองหล่มสักเป็นเมืองน่าอยู่เป็นประตูสู่การค้านะครับ ก็เราได้ทำการสร้างคลิปขึ้นมานะครับ ในการทำคลิปส่งเสริมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ถนนคนเดินไทหล่มนะครับ เราขอเชิญชวน FC นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดและในพื้นที่นะครับ มาเที่ยวถนนคนเดินไทหล่มนะครับ โดยมาเกื้อหนุนนะครับ มาช่วยการส่งเสริมพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของถนนคนเดินไทหล่มนะครับ ก็มีจุดสำคัญนะครับ อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์นะครับ จุดหอนาฬิกานะครับ แล้วก็ริมเขื่อนแม่น้ำป่าสักนะครับ แล้วก็ในที่สำคัญจุดของเรานะครับ ในสวนดงตาลนะครับ ตลาดริมน้ำไทหล่มนะครับ ก็จะมีรำวงย้อนยุคที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นรำวงย้อนยุคแบบโบราณนะครับ ที่เรามาจัดให้กับ FC ที่มาเที่ยวมาชมนะครับ ได้มาพบมาทำมาเต้นมารำนะครับ แล้วก็ในพื้นที่นะครับ ความสร้างความสนุกสนานให้กับ FC นะครับ จุดตรงนี้เรามาพบกันที่หน้าร้านแม่วัฒนาสุขมากนะครับ
เออเอามาสองอันลูกเอา
ก็ วันนี้ก็มาขายของประจำนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ
แต่แก่แกมาเก็บยัง
ที่หน้าสวนดงตาลไทหล่มนะครับ
เอาสองอันดิ
ใครที่ติดตามช่องนะครับและการทำคลิปวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยวของเรานะครับ
ยาคันว่ายังใบเลิศเด้อ บ้านเป็นสาว
ก็จะพบกับแม่วัฒนาสุขมากนะครับที่หน้าสวนดงตาลของเรานะครับ
ตัว บางกอกว่าจับไทยบ้านเขา โอ
ทาง้เข้ามานะครับ
ใบบักไงบักไงแก
เราก็จะมา พบกันนะครับ ทางเข้ามาจะมีอยู่ 2 ด้านนะครับ
มีใบเลิศลูกบอลใหญ่แกเลย
ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทางด้านหน้าของเรา
เลิศนะมา
ถนนนะครับ ถนนตลาดริมน้ำไทหล่มของเรานี้เขาเรียกว่าซอยประปานะครับ เข้ามาทางพิพิธภัณฑ์นะครับ
นั่นน่ะเอาไว้
จะมีซอยเข้ามานะครับ ก็ส่วนอีกด้านหนึงจะเป็น ถนนเชื่อมโยงระหว่างถนนคนเดินไทหล่มกับสวนดงตาลนะครับ จะมีสะพานเล็ก ข้ามฟากเข้ามาแล้วก็จะเดินอ้อมทะลุถึงกันไปทางพิพิธภัณฑ์และไปถึงหอนาฬิกานะครับ ก็จุดสี่แยกเจไนท์นะครับ เจไนท์ขายบะหมี่นะครับ ก็จะเป็นจุด นั่ง รวมพลนะครับ ในการนัดพบมาเจอกัน มีโต๊ะนั่งรอคอยนะครับ
เอาใบเลือดเดือน้อยมา
โต๊ะพักผ่อนนะครับ เราจะมานั่งตรงสี่แยกเจไนท์แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็เดินเที่ยวชม
เสียดายยกไกจัง
นะครับถนนคนเดินไทหล่มของเรานะครับ
ได้ยกไกจังนี้ไปเก็บมาให้เลย
ก็วันนี้ก็มี
เมื่อนั้น
FC นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ยายโนเอา
ได้มาเที่ยวนะครับ
เอาใบเลือด
จะเริ่มมีคนมาแล้วนะครับ ที่สวนดงตาลของเรานะครับ
ไว้
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้ามาขายของเขาเริ่มมาตั้งร้านแล้วนะครับ
จะได้
ก็วันนี้บรรยากาศไม่น่าจะมีฝนนะครับ เพราะว่า
โอ้หากินมึงเอ้ย
อากาศท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ
จำหลานบ่ได้อีกเหีย
ว่า
เรามาเจอกันตรงจุดตรงนี้
จำร้านมาได้
โดยบรรยากาศ
ที่ย่างไปเบิ้งนั่นที่น้อย
แล้วลูกสาวคุณอยู่นำกันนี่บ่
กำลังดีครับไม่ร้อนเกินไปครับ
เนื้อน้อย
ในการมาเที่ยวนะครับ
ย่างไปเบิ้งยายอยู่นั่นที
ก็หน้าพิพิธภัณฑ์จะมี
โอ้ ยแม่ตามก็ได้ลูกขอ
สินค้านะครับสินค้าของชุมชนหมู่บ้านมาขายหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ
บ่ใส่ได้บ่ได้กระซัง
ก็ขอเชิญชวนนะครับ FC ติดตามช่องถนนคนเดินไทหล่มนะครับ
เป็นเบาหวาน มันตาว่าตาเนี่ยมัน
เรามาพบกัน เข้าไปในช่องเฟซนะครับ ช่องเฟซ
ก็บ่ได้กินอัน
ก็
ยาเบาหวานรถเติบเราก็บอกโว้ก็บอกให้กินนะ
พิมพ์เข้าไปนะครับเทศบาลหล่มสักนะครับ
ก็บ่มีอย่างแต่ละน้อยกินอย่างก็ได้เถอะ
เทศบาลเมืองหล่มสักเข้าไปถนนคนเดินไทหล่มนะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารให้กับ FC นะครับ
ขึ้นทุกมื้อทีละน้อย
ข่าวสารข้อมูล การท่องเที่ยวการจัดกิจกรรม
ใส่หน้าแท้เมาเจ๊
ในหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับก็ในสถานที่ถนนคนเดินไทหล่มนะครับ
ไปซื้อแย่ง่ายกับร้านน้อยนะเบานะบอกกินกับบอ
ตรงสะพาน เทศบาลหน้าพิพิธภัณฑ์ก็จะมีการตีมีดแบบโบราณนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมของนักเรียนนะครับ
จำร้านบ่ได้ก็ได้
มาทำกิจกรรม มีดนตรีร้องเพลงนะครับ
ต่อค่ายไปเรื่อยๆน้อย
แล้วก็ร่วมสร้างบุญไปกับ
เยอะ
นักเรียนนะครับ เพื่อบางคนอาจจะมาหาทุนการศึกษาในการเรียนนะครับ
ทำไมแม่เราเด็กอยู่เนาะ
มาทำกิจกรรมร้องเพลงเล่นดนตรีนะครับ มาทำกิจกรรมหน้าสวนดงตาล
ย่างก็พอกินแล้วนะลูกเนาะ
นะครับ แล้วก็หน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ จะมีกิจกรรมน้องๆอาจจะมา เดินมากันนะครับ ก็ชวนร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมบุญกับเข้าไปนะครับ ในการหา รายได้เสริมในการเรียนในการศึกษานะครับ ก็อาจจะมีมาแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ
ค่อยไปอยู่ลมสักดีแรกก็มาได้กับตะแก่แกเลยอนาค่อยไว้ฟัง
จะเดินผ่านๆมาแล้วก็
ค่อยไปกินขนมเส้น
สอบถามสังเกตดูก็มีการทำกิจกรรมกันนะครับ ดนตรีร้องเพลงนะครับ ที่สะพานเทศบาลเมืองหล่มสักหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ขอเชิญชวน FC ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ฝากครับ FC ครับช่วยผลักดันช่องของสำรวย ชาเนลด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดติดตามทั้งหมดนะครับ ให้เพิ่มยอดคนดูให้ถึงบรรลุ 50 คนดูนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอในการไลฟ์สดนะครับ เพราะคลิปเรายังไม่ถึง 50 คนดูนะครับ ยังไม่สามารถทำไลฟ์สดได้นะครับ กับ FC นะครับ ขอฝากด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มาพบปะพูดคุยให้มากขึ้นนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอนะครับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ อย่างน้อย 50 คนดูนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะครับ เราจะมาทำคลิปวิดีโอไลฟ์สดที่สวนดงตาลของเรานะครับ ก็ใครที่จะให้รีวิวสถานที่นะครับ ในการทำคลิปวิดีโอเราก็จะไปรีวิวให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ถนนคนเดินนะครับ ต้องมีจุดสำคัญที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวแนะนำร้านค้าสินค้านะครับ ให้กับถนนคนเดินไทหล่มบ้านเรานะครับ ครับก็คลิปนี้ครับก็ขอลงไลฟ์คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บอกมันใหม่มา